ตอบรับดีมากนะครับ ขอต้อนรับอาซอเชียร์ ฑิฆัมพรครับผมสวัสดีครับ
นะคะสวัสดีค่
ครับ
ต้องเรียกเขาซอนะเขารวยเลยอ่ะธุรกิจเขาเนี่ย
ะ ซอ แต่ว่า
อาซอนี่ดูสูงวัยมากนะ
แต่ว่าถามก่อน
ค่ะพี่ธัญญา
เป็นนักแสดงอิสระ
ค่ะ
แล้วอีกค่าตัวเป็นไงแพงขึ้นไหมอะคะ
เอาแพงตามแจ็คเลยค่ะ
ใจเย็นครับใจเย็น
แจ็ค
แจ็ค
ใจเย็น
ไปไหน
ก็ถูกมากนะ
เชียร์ต้องบัฟแจ็คแพงกว่าแจ็คอีกค่ะ
แต่ต้องบอกว่าตอนนี้คุณเชียร์เนี่ยเขาบอกมาว่าเขาจะไม่รับงานแสดงแล้ว
อืม
เขาจะเน้นทำธุรกิจอย่างเดียวเลยโอ้หักนี้หักนี้
อืม อืมอืม
เพราะ
จริงหรือ
อืม
ว่าตอนนี้เนี่ยคือเป็นเถ้าแก่เนี้ยเลย
เปล่า
ก็คือลุยทำด้วยตัวเองด้วยค่ะแต่ว่าจริงๆงานด้านการแสดงก็อย่างที่บอกก็คืออิสระ
ครับ ฮะ
นะคะแต่ว่าตรงนี้ก็คือไม่ทิ้งก็อิสระเหมือนเดิมก็ทำแบบนี้ไปด้วยค่ะ
ค่ะ อือหือ
ครับ
อืม
ค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างทำมา
กี่ปีแล้วอ่ะ
เออ
จริงๆแบรนด์ชาเม่มีมาหลายปีแล้วนะคะแต่ว่าถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ล่าสุดเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของ
ครับ
SyeS ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับรูปร่าง
ครับ
ฮะ
แล้วก็เป็น
ค่ะ
Vcol ค่ะก็คือเป็น Detox ก็คือที่เอามาในวันนี้นั่นเองค่ะ
ช่วยเรื่องรูปร่าง
คือตอนนี้
โดยตรงเลยค่ะพี่ธัญญาใช่ค่ะ
ทีมงานบอกว่าตอนนี้ขายดีมาก
โอ้ ก็คือเคยจริงๆเคยมาแล้วแต่นั้นไม่ได้เจอพี่วูดดี้
ครับ
ก็เหมือนแบบแต่ก่อนเนี่ยคือคนอาจจะแบบว่าเอ้ยเหมือนซื้อเพราะว่ามั่นใจในตัวเราเพราะว่า
ครับ
นะคะ
เหมือนเชียร์ทำเองแล้วก็เอาตัวเองเหมือนการันตีประมาณอย่างนั้นนะคะแล้วก็การเปลี่ยนแปลงของตัวเองด้วยแต่ตอนนี้เนี่ยคือจริงๆก็ขอบคุณเพราะว่าคือนอกจากถ้าเห็นในรูปนั่นคือเป็นตัวเชียร์แต่ก่อนใช่ไหมคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือรีวิวหรือว่าอะไรผลตอบรับที่มันมีเข้ามามันไม่ใช่กับตัวเราละ
โอ้โห
ครับ
ครับ
คือคนก็เริ่มเหมือนกลับมาซื้อเพราะว่าเอ้ยรู้จักเพราะตัวนี้คือมันรู้จักด้วยตัว Product เอง
ครับ
อือหือ
นะคะแล้วก็คือมีรีวิวที่เป็นของคนอื่นมาเยอะมาก
อืม
ครับ
ซึ่งก็ดีใจนะคะเพราะเห็นเราก็ชื่นใจว่าเออแบบเหมือนไม่ได้คิดว่าจะซื้อเพราะเป็นเชียร์อย่างเดียวแต่ว่าเพราะ
ค่ะ อ่าฮะ
SyeS นี่เองอะค่ะ
ค่ะ
ครับผม
เอาเราพูดถึงสารสกัดดีกว่ามีอะไรบ้างใน
นั่นแหละค่ะ ค่ะ
SyeS นะคะ
SyeS จริงๆแล้วสารสกัดเนี่ยเป็นธรรมชาติหมดเลยเพราะว่าคืออย่างที่บอกว่าตอนแรกเนี่ยเหมือนแบบคนมั่นใจในตัวเราหนึ่งเพราะว่าเนี่ยเราก็เลือกทุกสิ่งทุกอย่างที่มันไม่เกิดอันตรายแน่นอนเพราะเราเอา
อือหือ อือหือ
ครับ
ตัวเราเองเป็นตัวประกันว่าอย่างนั้นเลยอะค่ะมันจะมี African mango ค่ะที่เกี่ยวกับเรื่องดักแป้งอันนี้คือมันเห็นผลมากนะคะโดยเฉพาะต่างประเทศนี่คือเรานำเข้าสารสกัดมาแล้วก็จะมีตัวราสเบอร์รี่คีโตนนะคะที่มันจะช่วยเหมือน burn พวก fat
อืม
คือฉะนั้นแล้วเนี่ยข้อแรกเลยเนี่ยมันจะช่วยเหมือนแบบกระชับสัดส่วนอะไรนี่จะเปลี่ยนเลยเพราะของเชียร์นี่เปลี่ยนแบบไซส์ M เกือบ L อ่ะพี่
อืม
ก็คือใส่ไซส์ S ได้อะค่ะ
อืม
อือหือ
ครับ
S ตรงกับตัวตรงๆกับชื่อ Product เลยเป็นที่มาหนึ่งด้วยของชื่อ Product
อืม S
อ
นี้ใช่ค่ะ
อ่
ืม
นั่นแหละค่ะ
า
คือต้องบอกว่านอกจากขายดีแล้วเนี่ยนะฮะยังมีคนรีวิวเยอะมากคนที่แบบว่าการเปลี่ยนแปลงของเขาเนี่ย
ค่ะ ใช่
ครับ
before after เนี่ยนะฮะ
ค่ะ คืออย่างพี่คนนี้ค่ะเขาเป็นแม่บ้าน
ครับ
คือเขาลดไปเนี่ย9 โล
9 โล
ใช่แล้วเขาเป็นคนลดยากมากเขาบอกว่าเขากินมาแทบทุกอย่าง
2 เดือน9 โลโห
และเขาเป็นแม่บ้านค่ะคือเหมือนแบบกิจกรรมอะไรเขาเนี่ยไม่ได้มีการขยับตัวเยอะออกกำลัง
ครับ
ครับ
กายไม่มีเวลาอะไรเลยแล้วเขาก็เนี่ยส่งมาขอบคุณว่าขอบคุณที่ทำให้เขาเหมือนเปลี่ยนไปแล้วเขาดื้อยาด้วยเขาบอกนะคะ
ครับ
อ๋อแสดงว่าต้องทานยาลดน้ำหนักมาเยอะหรือเปล่า
เขาบอกเขาทานมาเยอะมาก
ครับ
โยโย่อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ คือประมาณอย่างนั้นด้วยค่ะ
แล้วตัว SyeS ล่ะ
ค่ะ
เคย
คือตัว SyeS เนี่ยต้องบอกว่าข้อเด่นๆเลยที่มันทำให้มีผลรีวิวกลับเข้ามาเยอะๆนะคะก็คือเหมือนแบบ ข้อแรกคือเป็นธรรมชาติแล้วก็นวัตกรรมใหม่
ครับ
อือหือ
นวัตกรรมใหม่ในที่นี้ก็คือปกติเราอาจจะเคยทานเป็นเม็ด
ฮะ
หรือเคยทานเป็นผงเป็นอะไรที่มันชงดื่มนั้นคือมันทั่วๆไปอยู่แล้วค่ะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นผงที่สามารถทานได้เลย
อือหือ
ครับ
คือทานเหมือนทานกับปากเลยอะค่ะพี่ซึ่งมันจะแบบดูดซึมได้เลย
ครับ อืม
อ๋อ
เห็นผลเร็ว
ไม่ต้องผสม
ครับ
ไม่ต้องผสมและสะดวก
น้ำไม่ต้องใดๆทั้งสิ้นอืม
ใช่ค่ะซึ่งข้อดีกว่าของ SyeS กับผลิตภัณฑ์ทั่วไปก็คือข้อนี้ข้อหนึ่ง
ครับ
แล้วก็มันเหมือนมันครอบคลุมทุกปัญหาความอ้วนนะคะ
ฮะ
ครับ
ค่ะ
ใครก็ตามที่กินเยอะเอยหรือว่า ไม่มีปัญหาไม่มีเวลาออกกำลังกายไม่ได้ขยับตัวมีแบบกิจกรรมเหมือนท้อถอยกับการออกกำลังกายกับการลดน้ำหนักมากๆค่ะ
ครับ
ครับ
อืม
คือตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยแบบเหมือนเป็นทางลัดอะค่ะเพราะว่าซองนึงขออนุญาตนะคะ
ครับ
คือซองนึงเนี่ยมันจะ สารสกัดเนี่ยมันประมาณ 3,000 มิลลิกรัมอะค่ะ
อือหือ
คือกินวันเดียวซองเดียวพอแล้ว
อืม
โอ้ นี่
อ๋อสะดวกอะค่ะเนี่ยค่ะ
ต้องบอกว่าวันนี้เชียร์
เนี่ยกิน
ไม่ได้มาคนเดียวนะคุณผู้ชมแต่ว่าพาผู้ใช้จริงมาด้วยเราให้คุณผู้ชมดูภาพนี้ก่อนครับนี่
ค่ะ อ่า
ระหว่างที่เชียร์ใช้ไปเนี่ยนะให้ดูภาพนี้ก่อนนี่
ค่ะ
โอ้นี่
ตอนนี้เนี่ย เธอรูปร่างยังไงต้องถามเชียร์ก่อนเชียร์
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยทำไมให้เล่าถึงเธอคนนี้นิดนึง
ค่ะคือผู้หญิงคนนี้จริงๆแล้วเป็นคนหนึ่งที่น้ำหนักถ้า55เนี่ยดูไม่เยอะ
ครับ
อือ
ครับ
แต่ด้วยส่วนสูงด้วยอะไรก็แล้วแต่รูปร่างเนี่ยคือเขาไม่มีความสุข
หือ
อืม
อือหือ
มันไม่ได้ใส่เสื้อผ้าแล้วดูสวยแล้ว
ครับ
จริง
ก็คือรูปร่างไม่ได้กระชับเหมือนอยากที่อยากจะเป็นนะคะ
ครับ
ฮะ
ไม่คือจริง
แล้วเหมือนลองมาทุกทางแล้วไม่ประสบความสำเร็จประมาณอย่างนั้นค่ะ
แต่ปัจจุบันเธอมีร่างใหม่แล้วนะครับขอต้อนรับคุณหมิวกมลพันธ์ครับอรุณสวัสดิ์ครับหมิว
ค่ะ คุณหมิวสวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับคุณ
ครับ
ะสวัสดี
ะสวัสดี
มิวครับโอ้โห
ค่ะ
อยู่กับเราแล้วในเช้านี้
ค่ะ
เป็นยังไงน้องหมิว
นี่
ทาน SyeS ระยะแรกอะนะคะ
ค่ะ
ครับ
ก็คือจากที่ทราบก็คือน้ำหนักเนี่ย50กว่าโล
ครับ
แล้วก็ทานมาระยะหนึ่ง
สูงเท่าไหร่คะ
สูง 160มัน
อ๋อ 160แต่ถ้าผู้หญิงน้ำหนัก55เนี่ยจะอวบพอสมควร
ก็คือ อ้วน แล้วคือไม่มั่นใจเวลาถ่ายรูปเวลาถ่ายรูปเนี่ยจะหลบหลังเพื่อน
ครับ
ค่ะ
ครับ
ทุกวันนี้จะมั่นใจขึ้นกล้าอยู่ด้านหน้าเลยค่ะ
อือหือ
ครับ
อือหือ
อ๋อเนี่ยคือแบบเขาก็เปลี่ยนไปเยอะค่ะ
อืม
ลงไปเยอะเลย
ตอนนี้ 46กิโลกรัม
เนี่ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
กำลังดีนะผู้หญิงสูง160
9 โล ค่ะ
ก็เราคุณหมิวใช้เวลาเท่าไหร่นะคะ
ระยะหนึ่งค่ะประมาณเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
ใช่ค่ะ
อือหือ
ค่ะประมาณนั้น
ก็ทานแค่ไม่กี่กล่องเองค่ะแล้วคือแต่หมิวก็ควบคุมนะคะก็คือ ออกกำลังกายไปด้วย
ครับ
ครับ
ทาน
ยิ่งดี
บ้างคะ
ทานง่ายมากค่ะเทสได้ไหมคะ
อ๋อเอาเลยค่ะ
เทสเลยค่ะน้องหมิว
ก็คือ
ก็คือ
โชว์เลย
คุณหมิวทาน
แค่แกะค่ะ
แกะปุ๊บ
วันละซองแล้ว
หมิวทานวันละซองค่ะคือ
แล้วก็เท
ค่ะ
ค่ะ
เข้าไปในปากเลยถูกไหมครับผม
ทำให้ดูใช่ค่ะเทเลยค่ะแล้วก็
ใช่
อย่างนี้ผลที่ตามมาจะเกิดแบบว่าจะมีเอฟเฟกต์แบบโยโย่ไหมฮะ
ค่ะ คือไม่มีค่ะแต่ว่าที่ต้องบอกว่าบางทีเนี่ยเรื่องพอคนเห็นผลว่ามันลดเยอะลดเร็วจะกลัวแต่คือต้องบอกอย่างที่เชียร์บอกว่ามันเป็นนวัตกรรมใหม่อย่างที่คุณหมิวทานเมื่อกี้ค่ะคือพอมันกรอกปากปุ๊บเนี่ยมันสามารถไปบล็อกได้เลย
เออเออเอออืม ครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันดูด
อืม
อืม
ซึมตั้งแต่เราทานเลยไม่จำเป็นต้องรอเวลาต้องรออะไรซึ่งมันจะเหมาะกับคนที่เหมือนแบบ
ครับ
อยากใจร้อนนะคะอยากลดเร็วแต่ว่าไปทำแต่ละวิธีเนี่ยมันอันตรายมันน่ากลัวไม่ถูกต้องซึ่งวิธีนี้เนี่ยคือเราลดเวลาให้แล้ว
ฮะ
แล้วก็เหมือน test ความปลอดภัยซึ่งตัวเชเองก็ test ผ่านจนออกมาเป็น SyeS ที่สมบูรณ์แบบแบบนี้นะคะ
อือหือ
แต่อาหารเสริมส่วนใหญ่เนี่ยในการลดน้ำหนักเนี่ยคือมันมีเยอะมากๆ
ค่ะ ค่ะจะ
แต่ SyeS ของพี่เนี่ยต่างจากผลิตภัณฑ์อื่นยังไง
ค่ะ ก็อย่างที่พี่บอกนะคะแล้วก็คือจริงๆถาม <laughs> ไม่ใช่แค่ผู้หญิงทานได้อย่างเดียวคือจริงๆเมื่อสักครู่นี้ก็จะมีตัวอย่างคุณผู้ชายที่เขาลดไป10 โล
อือ
ครับ
ครับ
หือ
ซึ่งพุงเนี่ยหายไปเลยเพราะว่าสารสกัดที่มันคุ้มค่ากว่าแล้วก็มันปริมาณมากกว่าถ้าคำนวณเป็นเม็ดเงินนะคะ
ค่ะ
อืม
ครับ
คือคิดดูว่าซองหนึ่งมันเท่ากับ6เม็ดเนี่ย คือคุณกินเป็นกล่องเป็นเม็ดเม็ดทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะบางทีมันอาจจะเหมือนถูกกว่าแต่พอจำนวนเม็ดที่มันมากกว่าคุณก็อาจจะเสียตังค์เยอะกว่าอยู่ดี
อืม
ซึ่งอันนี้เนี่ยเหมือนมันได้ทั้งสารสกัดที่เต็ม
อืม
100% ในการดูดซึมไปใช้นะคะแล้วก็ความคุ้มค่าที่สะดวกสบายซึ่งจริงๆแล้วไม่ต้องกลัวเลยเรื่องอันตรายเพราะว่าของผลิตภัณฑ์เราเนี่ยได้รับรางวัลเกี่ยวกับธุรกิจดีเด่นมาจาก
อือหือ
โอ้
สถาบันส่งเสริมพัฒนาธุรกิจและเศรษฐกิจด้วยค่ะ
ทุกคนที่มา
นี่
ค่ะ
ตื่นมาคุยก็จะต้องมีโปรโมชั่นอย่างแน่นอนนะครับคุณผู้ชม
นี่ฮะ
แน่นอนสิค
เช้านี้เรามาถาม
เอาละครับ
ะ
เชียร์ดีกว่าว่า
เอาละครับ
ไม่มีได้ยังไงนะคะ
เอาโปรโมชั่นอะไรมาฝากเราในเช้า
คุณผู้ชมรอเลยแหละ
คือครั้งที่แล้วที่ได้มีโอกาสมา
นี้ครับ
<laughs> บอกว่าสายไหม้มากอันนี้นะคะก็เช่นเคยนะคะเอามาฝากแต่ว่าจำกัด40สายแรกเท่านั้นนะคะ
ครับ
ครับ
1เดือนก็คือ3กล่องปกติเนี่ย 3,270 บาทก็ให้ไป 2,190 บาทนะคะแล้วก็แถมฟรีเป็นตัว Vcol เป็น Detox เกรดพรีเมียมอีก1กล่องนะคะมูลค่านี่
อืม
1,090 บาทนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็น2เดือน6กล่องนะคะปกติ 6,540 ก็จะเหลือ 3,390 นะคะแล้วก็แถม Vcol 1กล่องเช่นกันค่ะ
อือหือ
ก็โทรเบอร์นี้ได้เลยนะคะตามที่ขึ้นค่ะ02ค่ะ
028320865
อือ
ใช่
ย้ำนะครับ 028320865อันนี้ถือเป็นโปรโมชั่นพิเศษ
หือ
ให้
ค่ะ
สุดใช่ไหม
เฉพาะรายการนี้ใช่พี่ให้รายการนี้
แม่กุ๊บกิ๊บแม่กุ๊บกิ๊บรอสั่งแล้ว
แถมเชียร์ด้วยไหมเอ่ยโปรโมชั่นไหน
อ๋อเดี๋ยวยินดีไปส่งให้ที่บ้านเลยค่ะ
เดี๋ยวแม่กุ๊บกิ๊บก็รอสั่งเองอะ
คุณแม่กุ๊บกิ๊บจะชอบ
โอ้ย
เขาเป็นแฟนรายการครับ
มาก
จริงเหรอแม่
เขาจะดูช่วงขายของ
แม่เดี๋ยวหนูให้แม่เลยก็ได้
เดี๋ยวจะสั่งให้แม่กุ๊บกิ๊บไว้แพ็คหนึ่ง ไว้เซตหนึ่งนะครับ
นะคะ
แม่คงมีความสุข
ค่ะ
happy
ค่ะค่ะก็
ค่ะ
ยังไงก็ต้องขอบคุณด้วยแล้วกันที่หนึ่งคือเชื่อในตัวเชียร์ก่อนแล้วก็สองคือก็พอได้ test ได้ลองด้วยตัวเองก็ติดใจเหมือนคุณหมิวนะคะก็ต้อง
ใช่ค่ะรีวิวเยอะมาก
ขอบคุณค่ะ
คือก็เห็นจากรีวิวด้วยค่ะก็เลยกล้า
อ๋อ
คือดูจากรีวิวหรือยังไง
อ๋อค่ะ
ดูจากรีวิวค่ะเป็นคนเล่นโซเชียลอยู่แล้วก็จะเห็นในแฮชแท็กต่างๆเขาก็จะแท็ก SyeS
ครับ
อือหือ
นะคะก็ลองเข้าไปอ่านเองศึกษาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชีวิตเปลี่ยนเลยอ่ะดูสดใส
เปลี่ยน
ใช
ดูแบบว่า
ค่ะ
่
สวยเลยนะ
ดูดีเลยแหละครับผมอ่ะ
เปลี่ยนจากไซส์ L เป็นไซส์ S
อ๋อขนาดนั้น
ยอด <coughs> วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับพี่เชียร์นะครับ
ค่ะ
แล้ว
ค่ะ
ผม
ก็น้องหมิวนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณนะค
ครับขอบคุณครับผ
ค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
ะ
ม
คร
ขอบคุณคุณหมิวด้วยค่ะ
ั บ
เอาละฮะช่วงหน้านะครับหนุ่มๆสาวๆออฟฟิศนะครับฟังให้ดีนะครับสำหรับใครที่ชอบทานผลไม้แบบที่มีรถเข็นเนี่ยผมจะบอกเลยนะว่าผลไม้ที่มีรถเข็นเนี่ยบางอย่างเนี่ยทานได้
อืม
ผลไม้ที่มีรถเข็นคืออะไร
ผลไม้ในรถเข็น
ผลไม้ในรถเข็นเนี่ยผลไม้รถเข็นมันมีว่าคือแบบบางอย่างทานได้
ใช่ปะ
อันนี้จะได้รู้ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะดูแลสุขภาพเราจะต้องทานแบบไหนอันนี้ต้องดู
บางอย่างก็ทานไม่ได้ ใช่ อันนี้เคล็ดลับเลยอันนี้ต้อง
เชฟเอฟเชฟประจำตระกูลเรากำลังจะมาช่วงหน้านะพักกันแป๊บหนึ่งครับคุณผู้ชม
ครับผม ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย